เย็นนี้ก็เลิกดีอีกแล้วนะคะ ขอบพระคุณนะคะ คุณวินมากๆเลยนะคะ จาก คลองหนึ่งค่ะ มาดูรถแล้วถูกใจซื้อเงินสดเลยค่ะ ปี สองพันสิบเจ็ด เกียร์ออโต้ เครื่อง สามพัน ค่ะ คันนี้ก็เป็น วี ไอ พี แต่งใหม่ทั้งคัน ออปชั่นครบๆกันเลยค่ะ คุณลูกค้าถูกใจซื้อเงินสดเลย คุณลูกค้ากำลังตรวจ รถนะคะ เดี๋ยวจะมีเทสระบบไฟระบบเครื่องเสียง ให้กับคุณลูกค้า นี่นะคะ ไฟสวยมากค่ะ ระบบไฟสวยมาก เป็น วี ไอ พี ใหม่ทั้งคันค่ะ เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเจ็ด ออปชั่นครบค่ะ สเกิร์ต แม็ก ตู้ซับ สวยงามมาก เดี๋ยวเทสระบบเครื่องเสียงค่ะ เดี๋ยวคุณลูกค้าก็จะเดินทางไปเที่ยวกันเลยนะคะ ได้รถ ที่ถูกใจแล้วค่ะ มีแผนขึ้นเชียงใหม่เลย ได้รถสวยๆอย่างนี้นะคะ ไปใช้งานได้ทันทีเลยค่ะ ของเรานะคะ แต่งเสร็จพร้อมใช้ ออกจากเราไปก็ใช้งานได้ทันทีเลยค่ะ เห็นเลยนะคะ ออปชั่นครบๆค่ะ มีกันสาดนะคะ กระจกครอบ กระจกงวงช้าง สวยๆกันเลยค่ะ ระบบเครื่องเสียงแน่นมากนะคะ คุณลูกค้าได้ฤกษ์พร้อมขยับรถแล้วค่ะ ขอให้ลูกค้าเดินทางปลอดภัย เฮงๆรวยๆนะคะ